ชนาธิป สรงกระสินธ์ถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดลุยคิงคัพที่เชียงใหม่ในเดือนหน้าแล้วนะครับ โดยคาดว่ามาโน่ โพลกิ้งเนี่ยน่าจะไปดึงตัวเบนจามินเจมส์เดวิสเข้ามาแทนในตำแหน่งนี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันในคลิปนี้ครับ ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์ถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดลุยคิงคัพที่เชียงใหม่เดือนหน้าเรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวที่สแกนไปแล้วเนี่ยน่าจะพัก 2-3 สัปดาห์เลยละครับ ส่วนคนที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่นำโดยมาโน่ โพลกิ้งแล้วก็ซิงค์กับอิชิอิอะไรประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะไปเรียกตัวเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับกองกลางของชลบุรี FC เข้ามาแทนในตำแหน่งของเมสซี่เจนั่นเองครับซึ่งกระแสข่าวที่ว่าจะเรียกเบนจามินเจมส์เดวิสเข้ามาแทนเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชลบุรีให้พักประมาณ 4 วันนะครับแต่เบนจามินเจมส์เดวิสยกเลิกนะครับยกเลิกการที่เขาจะกลับไปพักที่ภูเก็ตซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเบนเดวิสนี่แหละครับที่จะเข้ามาแทนเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์ในครั้งนี้นะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ขั้นตอนเอกสารนะครับที่ทีมชาติเนี่ยก็ต้องส่งใบขอตัวเบนจามินเจมส์เดวิสกับชลบุรี FC ครับซึ่งก็น่าจะไม่พลาดอะไรนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าการขาดหายไปของจอมทัพเบอร์หนึ่งของช้างศึกไทยอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยมันก็ทำให้มาโน่ โพลกิ้งน่าจะปวดหัวไม่น้อยเลยนะสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะปวดหัวมากเพราะว่าการแพ้ในคิงคัพหนนี้หรือว่าการไม่ได้แชมป์ในคิงคัพหนนี้เนี่ยน่าจะทำให้เก้าอี้มาโน่เนี่ยลุกเป็นไฟนะครับแต่ก็อาจจะไม่ร้อนมากในตอนนี้นะแต่ด้วยความที่ว่าคิงคัพหนนี้มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามีทีมทั้งเลบานอนอินเดียแล้วก็อิรักนะครับโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่แข็งโป๊กแข็งโป๊กเลยทีเดียวนะส่วนกัปตันทีมที่จะลุยคิงคัพหนนี้นะครับก็ไม่น่าจะเป็นใครอื่นไกลนะครับ พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันของเรานั่นแหละครับผมว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าพี่อุ้มเนี่ยเคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดลุยคิงคัพปี 2016 ที่เราได้แชมป์มาเรียบร้อยนะครับก็มันไม่มีข้อไหนที่จะคิดเป็นคนอื่นไปได้นะครับนอกจากพี่อุ้มธีราทรนะครับส่วนในรายของรุ่งรัฐภูมิจันทึกนะครับที่ได้กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาดีใจที่ได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งบรรยากาศในทีมเนี่ยมันเปลี่ยนไปบ้างแต่มันก็ไม่เยอะเพราะว่ายังมีเพื่อนร่วมทีมที่เขารู้จักกันอยู่นะครับและจะพยายามทำให้เต็มที่กับโอกาสในครั้งนี้นะครับจะทำให้ต่อเนื่องกับสโมสรและจะพยายามช่วยทีมชาติให้ได้มากที่สุดในเมื่อเราพูดเรื่องทีมชาติไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยดีออนคูนะครับประการหลังของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติมาเลเซียเพื่อลุยฟีฟ่าเดย์รอบนี้ด้วยนะครับโดยล่าสุดเขาก็มีรูปลงฝึกซ้อมกับทัพเสือเหลืองมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับทีมชาติมาเลเซียของดีออนเนี่ยมีคิวเตะอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เป็นการบุกไปเยือนทีมชาติซีเรียและทีมชาติจีนนั่นเองครับและเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับแสดงความยินดีกับกองหน้าศิษย์อาจารย์เอี่ยมนะครับของพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ที่ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไทยลีก 2 ประจำเดือนสิงหาคมปีนี้ไปแล้วล่ะครับหลังเจ้าตัวเนี่ยเริ่มต้นซีซั่นได้อย่างสะเดวแห้วมากนะครับผ่านไปแล้ว3เกมกดไป5ประตูพร้อมกับพาต้นสังกัดอย่างเชียงใหม่ FC ครองตำแหน่งจ่าฝูงในเวลานี้แหละครับก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าทีมชาติไทยชุดคิงคัพเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับจะได้แชมป์กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยอีกครั้งหรือไม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปกัน